น้องล่ะ
สบายด
สบายีดี
โดย
อืม
อ้ายชื่อว่าจั่งใดน้องล่ะ
ชื่อต่าย
ชื่อต่าย
โดย
อายุจักปี
อายุ 20 ปี
อายุ
เอาได้มื้อนี้คือมาเปิดใจสิอยากคุยผู้บ่าวอายุหลายปานใดใช่ในมื้อนี้นะ
ก็บ่ได้เว้ากับ บ่เกี่ยวกับอายุนะ แบบใดก็ได้
โอ
ส่ำใดก็ได้
้
อยากได้คนมีประสบการณ์วะ
อื
อ๋
ม
ประสบการณ์ชีวิต
อ อืมๆๆกราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่สุขุสุคนที่อยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศทุกคนเนาะสิเป็น FC ลาวหรือว่า FC ไทยเฮาหั้นแหละก็ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube กองบ่าวสีลัดเซตเก่าทุกคนเนาะซึ่งมามื้อนี้ก็ เป็นบรรยากาศโล่งๆก็คืออยู่โรงไร่ทุ่งนาทุกคนเนาะก็ มาหาทางสาวโสดหน้าใหม่ทุกคนเนาะซึ่งสาวโสดคนนี้เพิ่นก็ยังบ่เคยถ่ายคลิปหรือว่าออกคลิปจักเทื่อทุกคนเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกทุกคนเนาะ พูดแต่ว่าเพิ่นนี่มา จากทางไกลทุกคนเนาะมาเพื่อ หาคู่โดยเฉพาะเพิ่นว่าทุกคนเนาะ หรือว่าแถวทางบ้านทางเมืองเพิ่นบ่มีแบบการเปิดใจบ่เพิ่นจังขึ้นฮอดมาฮอดเซโนทุกคนมื้อนี้เนาะ ไปเดี๋ยวเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามกับสาวโสดหน้าใหม่ของเราคนนี้เลยทุกคนเนาะว่าสิงามส่ำใดและจริงใจส่ำใดทุกคนเนาะไปเข้าไปหากันเลย
ทางเราก็ได้มาหาทางสาวโสดเนาะบ่าวศิลัดเนาะ
โดย
ก็ถือว่าเป็นผู้สาวโสดหน้าใหม่
งามเนาะทุกคนเนาะ
<laughs> งามเป็นตาแพงเนาะก่อนอื่นทางเราก็สิเข้าไปทักทายทางสาวโสดเพิ่นก่อนโดยสบายดีน้องล่ะ
สบายด
สบายีดี
โดย
อื ม
อ้ายชื่อว่าจั่งใดน้องล่ะ
ชื่อต่าย
ชื่อต่าย
โดย
อายุจักปี
อายุ 20 ปี
อายุ20 ปีเฮ้ยเป็นน้องใครได้เว้าถูกแล้วเนาะก็ยังเป็นน้องอยู่แม่น
<laughs> น้องต่ายเนาะอายุ20 ปี คือ
อายุ20หั้นแหละ20 ปี
เป็นครั้งแรกบ่นี่นะออกมาถ่ายคลิปหาคู่นี่
แม่น เป็นครั้งแรกเทื่อแรกเลย
โอ้
รู้สึกจั่งใดน้องล่ะ
ตื่นเต้น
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 <laughs> ตื่นเต้นจั่งใดบ่รู้
อืม
ตื่นเต้นแรงบ่
ก็นิดหนึ่ง บ่แรงปานใด
โอ้ฟังเสียงสาวโสดนี่อยู่ทางใดเด้เนาะ จักเป็นคนทางน้องล่ะ
เป็นคนทางปากช่องแดนหนาว ลาวใต้
ปากซอง
ปากซอง
สาวลาวใต้ผู้ใดสาวศิลาด
<laughs> ถือว่ามาไกลเนาะ
โอ้ยเนาะ ถือว่าเพิ่นมาไกลพอสมควรนั่งรถมาจาก ปากซองแดนหนาว มาทางฮอดเซโนเฮาจักกิโลน้องล่ะ
ประมาณ200ปลายพู้นบ่
250แม่นบ่
คือสิแม่น
เคยไปบ่เนาะ
250 กิโล
เคยไปบ่
แม่น แม่นแม่นเพราะว่า
อืม
จากปากซองหรือว่าจากปากเซมาหาเซโนเฮานี่250ลัก
อืม
เอออ๋อ <laughs> เนาะก็คือว่าทางน้องหล่าเพิ่นก็เลย
ลูกหาน
มาหาหมู่บ่มาหยังน้องหล่า
มาหลิ้นนำอ้าย
มาเล่นนำอ้าย
โอ
อ้ายเพิ่นเป็นคน้อยู่เซโนนี้
อ้ายเป็นคนกลับบ้านมาเอาเมียทางนี้
โอ้ แล้วอ้ายเพิ่นก็มาอยู่พี้เลย
โดย
แล้วก็มาเล่นนำอ้าย
มาหลิ้นนำอ้าย
อืม
และเป็นจั่งใดคือว่าในมื้อนี้คือว่าอยากเปิดใจหาคู่จั่งซี้หั้นนะ
ก็อยู่นั่นอยู่เป็นโสดโดนเดะ
โอ
อยู่เป็นโส้ดโดนแล้วก็อยากหมู่บอกให้ลองเปิด
แต่สำหรับตัวเจ้าเองนี่พร้อมบ่ซะ
หมู่แนะนำ พร้อม
อ๋อ ก็เลยให้ทาง YouTube เรานี่เนาะมาเป็นสื่อกลางให้
โดย
โดย
หาคู่ให้
โดย
อืม
สาวลาวใต้เรามาออกช่องเรานี่ก็ถือว่าสองคนนี่เนาะว่าสิลัดเนาะ
อื
เอ
มโตะ
อ
ถือว่ามาไกลโดยเฉพาะทุกคนเนาะ
แม่น
แต่ที่ผ่านมาได้ซะบ่เคยคุยผู้บ่าวทางใดบ่
ก็เคยคุยอยู่ คุยกับคนทางบ้าน
อืมเป็นจั่งใดคุยคนทางบ้าน
ก็จักสิว่าอยู่ได้บ่โดนนะ แบบคุยแบบบ่ค่อยปานใด
โอ้บ่เข้าใจกัน
โดย บ่เข้าใจกัน
คุยรุ่นเดียวกันบ่
แม่น คุยรุ่นเดียว
อืมเอาได้มื้อนี้คือมาเปิดใจจั่งซี้ก็อยากคุยผู้บ่าวอายุหลายปานใดซะในมื้อนี้นะ
ก็บ่ได้เว้ากับ บ่เกี่ยวกับอายุนะ แบบใดก็ได้
โอ
ส่ำใดก็ได้
้อายุบ่สำคัญเนาะ
โดย
อายุมันแค่ตัวเลขพู้นว่ะอืมโดยและทางน้องนี่มีสเปกตายตัวอยู่บ่ซั้นน่ะ
ก็บ่ว่าบ่มีสปอกสเปกอิหยังดอก แต่ว่าเอาความเข้าใจกันนะ
อ๋อเอาแต่ความเข้าใจ
ความเข้าใจแบบเว้าแบบสบายสบาย
อืมแบบเข้ามาหากันแล้วแบบเข้าใจกันเนาะ
<laughs> โดย
แบบเว้าจาหยังก็เข้ากันง่ายจั่งซี้แม่นบ่
แม่นแล้ว
โอ้อ้อๆๆบ่มีสเปกตายตัวพู้นน่ะเนาะและหนุ่มๆเด้ต้องจำกัดอยู่บ่เพิ่นต้องเป็นคนลาวคนไทยคนต่างประเทศคนหยังนี่
ก็ต่างประเทศก็ได้ แบบคนลาวคนไทยก็ได้
อืม โอ้แบบง่ายคือฝั่งใดก็ได้แม่นบ่นี่
แม่น ฝั่งใดก็ได้
โอ้โดยๆๆ
สิเป็นหนุ่มทางใดก็ได้ ขอแต่โอ้ลมกันและเข้าใจกันเนาะ
แม่น
อือายุเพิ่นเดะซะน้องหล้า สามารถรับได้เท่าใด
ก็ประมาณ50ลงมานะ
ห้า
50ลงหา30หา20
อืแต่ว่า FC ของทางเอื้อยนี่ ส่วนหลายเพิ่นอายุประมาณ60เด้น้องหล้า สามารถลมได้บ่
ลมได้
ลมได้เนาะ
แม่น
บางเทื่อเพิ่นอยู่ต่างประเทศแบบนี้หั้นนะ เพิ่นอาจสิอายุหลายแหน่หน่อยหนึ่งแบบนี้หั้นนะ และเป็นพ่อร้างพ่อหม้ายน้องหล้าสามารถโอ้ลมได้บ่ซะ
โอ้ลมได้
โอ้ลมได้เนาะ
โดย
เพิ่นมีลูกติดเดะ
ก็ได้ได
บ่ติแม่นบ่
บ่ติ
อืมเอ้าคือเห็นน้องนี่ยังบ่เคยมีประสบการณ์แบบว่ามีครอบครัวมาก่อนจั่งซี้นะ
แม่น
ย้านว่าอยากได้หนุ่มแบบโสดบ่เคยผ่านประสบการณ์คือกันจั่งซี้นะบ่เกี่ยวบ่หรือว่าแนวใด
ก็บ่ค่อยเกี่ยวดอก เพราะว่าแบบ
อืม
คันสิว่าก็แบบรู้จักหั้นนะ แบบอยากได้คนมีประสบการณ์วะ
อื
อ๋
ม
ประสบการณ์ชีวิต
อ อืมๆๆเป็นจั่งใดความรู้สึกของน้องคือว่าอยากได้มีประสบการณ์
ก็บ่รู้คือกันแบบเป็นผู้ใหญ่หั้นนะ เป็นผู้นำ
อ๋อ
เอาง่ายๆเนาะการที่ออกมาเปิดใจนี่ก็ต้องล่าว่าอยากได้คนที่มีอายุมากกว่าหรือว่าหลายกว่าเนาะ
แม่น
หนึ่งมาเพิ่นมีประสบการณ์กว่าเรา แม่นบ่อยากได้คนมีประสบการณ์แหน่เพิ่นว่า
โดย โดย
เฮ็ดอิหยังเพิ่นผ่านมาก่อนแล้วเพิ่นเราบ่ยาก อ่า บ่ยากสอนเพิ่นจัดการให้เลยแบบนี้บ่ คือเพิ่นผ่านแบบว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนในการที่ว่าเพิ่นเคยทุกข์เคยยากลำบากเนาะเพิ่นอาจสิทนแม่นบ่น้องหล่ะ
แม่น
เป็นคนที่แบบว่า อ้าวจักมาทำมาหากินสไตล์เดี๋ยวนี้แม่นบ่แหละ
แม่น โดย
ถ้าว่าสิเอารุ่นราวคราวเดียวกันอย่างน้อยยังเคยที่ผ่านมาอาจสิผิดเถียงกันแม่นบ่มันก็สิเป็นคนหัวร้อน
แม่นผิดเถียง เป็นคนหัวร้อน แบบ
แม่น
ใช้อารมณ์อิหยังนี้
ใช้อารมณ์อย่างเดียวเนาะ
แม่นๆหลักๆก็สิมีใช้แต่อารมณ์แหละน้องหล่าเอ้ย
แม่น
<coughs> ช่วงนี้ มันบ่มีดอก
วัยรุ่นเนาะ คือเขาว่าวัยรุ่นใจร้อน
แม่น
อื
หลายคนนะที่แบบว่าเวลาโอ้ลมกันแล้วก็บ่ได้สมหวังกันก็ญ้อนว่าเขาบ่เข้าใจกันหั้นน่ะเนาะ
ม
แม่น
ถ้าน้องหล้าได้สามีญาติพี่น้องจักคน
หะ
ยังมีญาติพี่น้องจักคนเกาะ
แบบ
เอื้อยน้องเจ้า
อ้ายน้องนี่นะ
อ้ายเอื้อยน้อง
แม่น
แม่น
สามคน
โอ้เจ้าเป็นลูกหล้าบ่
แม่น
โอ้ยลูกสาวหล้าสาวลาวใต้สาวหล้าอีกเนาะ
ลูกสาวหล้า ลูกสาวหล้า
อืม
ออกเรือนออกชานได้อยู่บ่ลูกสาวหล้านี่ทางภาคใต้เพิ่นนี่
บ่รู้เด้อ แบบถ้าว่ามีคนอยู่นำพ่อนำแม่ก็ออกเรือนได้
อ๋อ
อืม ก็ถือว่าบ่ยากในด้านนี้เนาะ
แม่น
ก็ถือว่าโอเคทุกอย่างหั้นนะ
แล้วปัจจุบันนี้ทางน้องได้เฮ็ดหยังอยู่บ่ทุกมื้อเวียกงานอิหยัง
ก็ เป็นชาวไร่ชาวสวน บ่ได้ออกไปเฮ็ดเวียกไส เฮ็ดเวียกนำบ้าน
อ๋อ เวียกนำบ้าน
อืม
แม่น
ปลูกผักปลูกหยังบ่หรือว่าแนวใด
ปลูกผักปลูกมีแล้วก็เฮ็ดสวนกาแฟ
เฮ็ดสวนกาแฟ อ๋อกาแฟที่เขาเจ้าเฮ็ดขายเป็นถุงเป็นถุงนั่นบ่ หรือว่าแนวใดอันตัวเป็นซองก็ส่งกินนั่นบ่
บ่ แบบเก็บในต้นมันเลยค่ะ
อ๋อเป็นเม็ดเป็นในบ่เขาเฮ็ดน่ะ
แม่น เป็นเม็ดเป็นใน
อ๋อ เป็นของที่เก็บให้ได้เฮ็ดขายบ่หรือว่าแนวใดนี่
เก็บขายเลย
อ๋ออ้อๆๆ ถือว่าเก็บขายเป็นอันนี้คือเป็นอาชีพแบบภายในครอบครัวเฮ็ดแม่นบ่
แม่น
อืมแต่ทางน้องเองก็บ่ได้อยากไปเฮ็ดงานทางไกลแหน่บ่แบบเช่นฝั่งไทยบ่หรือว่าต่างแขวงจั่งซี้หั้นนะ
ก็บ่ได้คิดอยากไปปานใด
เป็นแนวใด
เอาเมือแบบนี้เลย
บ่เคยไปบ่เหรอ
แบบบ่เคยไปก็บ่ค่อยกล้า
อ๋ออ้อๆๆเอ้าถ้าเกิดว่าเอามาเปิดใจจั่งซี้เนาะบัดเนื้อคู่บัดเป็นคนทางไกลจั่งซี้หั้นนะ อยากได้น้องไปอยู่นำซะอยู่ฝั่งเพิ่นจั่งซี้นะก็สิไปได้กล้าไปอยู่บ่ซะ
ถ้าว่า เอาเรื่องมั่นใจซะ คันว่ามั่นใจว่า ไปได้ แบบ มันบ่อันนั้นนะ คันว่าแบบมันเป็นแท้หั้นนะ
แบบ
แม่นเว้าเรื่องจริงอิหยังหั้นนะ
โดย โดย
ก็ ก็อยากลองเบิ่ง <chuckles>
<laughs> ก็จะลองไปลองเบิ่งหั้นเนาะถ้าเกิดว่าเนาะเป็นได้เนื้อคู่ทางไกลนี่คุยเข้าใจกันมื้อใดมื้อหนึ่งบัดถ้าเกิดว่าได้มาอยู่นำกันเนาะเป็นผัวเป็นเมียจั่งซี้เนาะ
แม่น แม่น
สู่ขอแต่งกันแล้วก็สิไปอยู่เบิ่งเนาะ บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่เคย <chuckles>
<laughs>
อยากไปอยู่บ่ประเทศนอกน้องล่ะ
ก็อยากไปอยู่ใด ก็คิดอยากไปอยู่
อยากไปอยู่แม่นบ่
แม่น
ป๊าดโถพอดีเลยแบบ FC เอื้อยหั้นนะเพิ่นอยากได้แบบว่าผู้สาวแบบอยากมาอยู่เมืองนอกนำแบบนี้หั้นนะแต่ว่าเพิ่นอายุหลายแล้วล่ะ
อืม
50 60นี่น้องล่ะ65ซะเอาง่ายๆซะแต่ว่าเพิ่นดูดีแหละดูดีแต่ว่าเพิ่นสูบยาได้แหละสามารถรับได้บ่ล่ะ
คันแบบพวกยาสูบทั่วไปนี่ก็ได้นะ
อ๋อ
ยาหยังสิรับบ่ได้
<chuckles>
ก็อันเดียวแม่นบ่
ก็อันเดียว
ยาม้า
ก็คือรับบ่ได้เนาะ
แม่น
ยาบ้ายาเสพติดแม่นบ่สิ่งเสพติดเนาะ
แม่น
แต่ว่ายาสูบกอกธรรมดานี่คือว่าอนุโลมให้ได้อยู่เนาะ
ได้
อืม
อืมก็สามารถโอ้ลมได้เนาะ
โดย
ก็ถือว่าทางน้องเพิ่นก็อยากไปเที่ยวต่างประเทศพอดีเลยแบบนี้หั้นนะก็ต้องรู้จักกันโดนพอสมควรบ่น้องล่ะจั่งสิได้ไปนำเพิ่นได้นี่
แม่น ต้องรู้จักกันโดนพอสมควร แบบเอาเรื่องมั่นใจเลย
แบบว่าเรามั่นใจแล้วกับคนนี้แม่นบ่
อืม
แม่น
อ๋อโดยโดยโดย
<chuckles>
เฮ็ดแนวใดหนุ่มโสดของเราต้องเฮ็ดแนวใดจั่งสิเฮ็ดให้เจ้านี่มั่นใจในตัวเพิ่นนั่นนะ
ต้องเฮ็ดให้เห็น <chuckles> ในเรื่อง
ในเรื่องใดยกตัวอย่างมาเบิ่งดูจักอย่างสองอย่างจั่งซี้นะยกตัวอย่างให้เพิ่นเบิ่ง
แบบ จักแหละ แนะนำกับครอบครัวล่ะมั้ง <chuckles>
อือฮึแบบใดน้องล่ะเอาชัดเจนเอาชัดเจน
เอาแบบเฮ็ดให้ชัดเจนหั้นนะ
ชัดเจนคือการดูแลจั่งซี้บ่
อ๋อ
แม่น การดูแล
การดูแลการซัปพอร์ตหรือว่าการเบิ่ง
การเบิ่งแยงเอาใจใส่แหน่ก็ได้
อ
อ๋อื
ม
คิดว่าชัดเจนในการพาให้พ่อแม่เห็น <laughs> พาพ่อแม่เห็นแบบนี้บ่แม่นบ่
พามาให้พ่อแม่เห็นบ่ อืม
บ่
<laughs>
ย้านว่าพามาเห็นพ่อกับแม่เราเลยคือชัดเจนจั่งซี้บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
อืมมันก็มีหลายแบบ
เกินว่าต้อง มีคำเว้าแล้วก็ต้องมีการกระทำเนาะ
แม่น
แม่น
เว้าแล้วต้องเฮ็ดให้เห็นพร้อมบ่จั่งสิมั่นใจ
แม่น
อื
ทุกคนก็ต้อง
ม
อยากให้ความแบบว่าเชื่อใจมั่นใจก่อนเนาะ
คือว่าแล้วเราหาคู่เราอยากมีคู่ก็อยากได้ผู้แบบผู้พาสร้างพาสาหรือว่าผู้เข้ามาดูแลเราเนาะ
แม่น
เข้ามาดูแลซัปพอร์ตเราบ่ว่าสิเป็นเรื่องหยังก็แล้วแต่เนาะ
แม่น
เราก็ต้องพึ่งพาอาศัยเพิ่นหั้นแหละถ้าเกิดว่าเป็นหนุ่มรุ่นใหญ่จั่งซี้เนาะถ้าแบบว่าหนุ่มๆแบบอาจจะค่อนข้างแบบว่าฐานะนี่อยู่ในระดับกลางแต่ว่าอยากชวนน้องแบบพาสร้างพาสาไปนำกันนี่นะแต่ว่านิสัยเพิ่นนิสัยดีจั่งซี้หั้นนะทางเจ้าก็พร้อมอยู่บ่ซะพร้อมสร้างพร้อมสาไปนำกันอยู่บ่
คันว่ามันมั่นคงก็อยากพร้อมอยากสานะ
อื
พร้อม
ม
สร้างสาได้ ถ้าว่าแบบการเฮ็ดให้มันมั่นคง
โดย
หนึ่งมาเฮ็ดให้มั่นคงหนึ่งมาเฮ็ดให้มั่นคงสองมาเฮ็ดให้เชื่อใจแม่นบ่
มี
แม่น
อืม แต่ว่าถ้าว่าหนุ่มๆคนใดคนหนึ่งเนาะน้องหล้าเพิ่นเฮ็ดให้มีความแบบว่าที่น้องเว้ามาหั้นนะและเพิ่นเฮ็ดให้ได้ทุกอย่างเนาะว่าสิล่ะเนาะ
โดย
โดย
เออแล้วเพิ่นเสนอมาแบบว่าพร้อมดูแลและเพิ่นอยากให้น้องไปฝั่งไทยนำแบบนี้น้องหล้า แบบไปหลิ้นไปเที่ยวสามารถไปได้บ่
ก็ได้ไดะ
ก็ได้แม่นบ่
แม่น เพราะว่าถ้าว่าไปอยู่เลยน่ะ ก็ต้องได้ถามพ่อแม่ก่อน <chuckles>
ต้องมีการร้องขอแม่นบ่ไปอยู่เลยนี่
แม่น
ต้องมีการร้องขอต้องมีการแต่งจั่งสิไปอยู่ได้แม่นบ่นี่
แม่น
โอ้ อือๆสาวลาวใต้นี่ค่าดองแพงบ่สาวลาวใต้นี่
ก็บ่รู้แหละ เอาเรื่อง
<chuckles>
ก็บ่ได้แพงปานใดเดะ
บ่ได้แพงปานใด
ก็ พอปานกันกับแถวนี้
จับต้องได้แม่นบ่
แม่น จับต้องได้
อืมอือๆ
คันว่าใจมักแพงเท่าใดก็ขอน้องหล้าเนาะเออ
<laughs>
ทางน้องเพิ่นก็บ่เคยผ่านการแต่งงานมาเดะซะ
โดย
ลูกเต้าก็ยังบ่มีแบบนี้เนาะ
อือ
ก็ถือว่าสิแพงหน่อยหนึ่งแหน่
ลูกสาวหล้าบ่
<chuckles> แม่นแถมสาวหล้าอีกเดะนี่
<laughs>
แบบทางอ้ายเอื้อยน้องเจ้านี่เพิ่นเอาลูกเอาเมียเบิดแล้วบ่
แม่น เอาลูกเอาเมียเบิดแล้ว
อืมมีเอื้อยกับอ้ายบ่น้องหล้า
แม่น
โอ้ก็ถือว่ามีครอบครัวเบิดเลยเนาะ ก็คือว่าทางน้องหล้านี่เป็นคนที่ว่าอยู่นำแม่แม่นบ่
โดย
อืมทางบ้านเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ดแต่สวนผักกับสวนกาแฟ เพราะว่าเฮ็ด้นาบ่ได้ในทางน่ะ
โอ
มันเป็นแนวใด
มันเป็นดินชุ่ม
ดินซุ่ม
แล้วก็ มันเย็นอะ
มีน้ำตลอด
บ่
รู้สึกว่า
สมุนเพิ่นเนาะ
แม่น แบบว่า สิว่าจั่งใดบ่สิลัด ทหารนี่ก็ป๊าดโธ่เนาะ
หากะมาเห็นเพิ่นมื้อแรกบ่ครับ กับหมานี่นะ
เจ้ามารู้คือกับอันนี้ค่ะ
สองเทื่อนี้
<laughs> สองเทื่อนี้
อ๋อ
แม่น
ก็เลยติด
ติดผู้สาวงามเนาะ <laughs>
อืมขนาดนี้ยังบ่เว้นแม่นบ่ บ่สิลัดคือบ่ใกล้แท้วะ
เห็น เห็นคนงามในบ่ได้เนาะเพิ่นนี่ก็ได้
<chuckles>
ก็โดยอะจั่งใดก็คือว่าแหละทุกคนเนาะเพิ่นมาเปิดใจมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกอาจสิถูกอกถูกใจหนุ่มหลายคนอยู่ดอกเนาะ
แม่น
ในการคำเว้าคำจาแล้วก็รูปบุคลิกหน้าตาเพิ่นแต่ว่าหนุ่มคนใดสิถูกอกถูกใจทางน้องเพิ่นเนาะ มาลุ้นกันอีกทุกคนมานี่ก็ได้คือว่าเพิ่นก็สเปกตายโตเพิ่นก็บ่มี รูปร่างหน้าตาอิหยังก็ขอแต่อิหยังเข้าอกเข้าใจเนาะ
คุยกันเข้าใจ
คุยกันเข้าอกเข้าใจ ถ้าเกิดว่าหนุ่มๆสนใจข้อมูลทางติดต่อจะได้ซั้นนะมีหยังแหน่นี่นะ
มี LINE
มี LINE
Facebook แจกได้บ่น้องหล้า เฟซน่ะ
แจกได้
แจกได้เนาะ
เฟซ LINE WhatsApp มีบ่
มี WhatsApp
แจกได้เบิดทุกอย่างบ่นี่
โดย ได้เบิดทุกอย่าง
อ๋อบ่แม่นนะเข้าไปแล้วมีแฟนแล้วหรือไม่ก็ค่อนข้างอธิบายยากบ่หยัง <laughs> สถานะ
บ่มี
โสดอย่างเดียวแม่นบ่
โสดโสดอย่างเดียว
โอ
อื้ ม โสดพร้อมจีบว่าซั่นซะเนาะ
โดย
อืม
ก็คือว่าหั้นแหละเพิ่นอาจสิโสดแท้เพิ่นอาจสิแบบว่าความหมายเพิ่นให้เรามาแบบ ถ่ายคลิปแบบนี้หั้นนะออกมาในแบบนี้
โดย
ถือว่าเปิดใจ100%นั่นล่ะเนาะ
โดย
ถ้ามีคนถูกอกถูกใจก็คือว่าให้เพิ่นมาฮ้องมาขอได้เนาะ
ได้
แต่ก็ต้องลมเบิ่งกันก่อน อืม
คือว่าแหละทุกคนเนาะ มามื้อนี้ก็คือว่าแหละ มื้อใดสิกลับบ้านนี่
ประมาณที่ 27 28
28ก็อีกบ่กี่มื้อเนาะ
27 28มื้อนี้วันที่หยังก็บ่สิละ24เนาะ
24
โดย
24 25 26 27 28ก็ถือว่าหลายมื้ออยู่
ย้านว่าเปิดใจแล้วถ้าเอาคู่เมือนำเลยหั้นนะ
บ่เอาบ่ติ
เอาพา
ย้านบ่ได้ <laughs> ย้านบ่ได้
<laughs> ย้านบ่ได้ สิมีว่าแต่ทางน้องน่ะว่างคุยอยู่บ่ในแต่ละมื้อเวลาใดเวลาว่างอิหยังน่ะเล่นโทรศัพท์จั่งซี้นะ
ถ้าว่าอยู่นี่หั้นก็ยามนี้ก็ว่างนะ บ่ได้ค่อยมีเวียกหยัง
ถ้าเกิดมื้อบ้านเวลามื้อบ้านเด้ซะ
อยู่บ้านยามนี้ก็ว่าง เพราะว่าเฮ็ดเวียกแล้วในช่วงนี้
อืม
มันจะมีเป็นช่วง
อืม
โดยโดยๆๆๆ
โดย ถ้าเกิดเอาเนาะหนุ่มเราบ่ว่าสิเป็นหนุ่มลาวหนุ่มไทยหนุ่มหยังก็แล้วแต่เนาะอยากลองไปเก็บหมากกาแฟกับน้องเพิ่นก็ ไปได้ทุกคนเนาะ
ไปได้เนาะ บ่ได้เอามาบ่น้องหลาหมากกาแฟน่ะ
บ่ บ่ได้เอามาเพราะว่ามันเบิดแล้วช่วงยามนี้น่ะ
โอ้
เพราะว่าเก็บแล้วเบิดแล้ว
อ๋อ โดยๆๆ
อืม
ก็คือว่าถ้าอยากได้หมากกาแฟเนาะก็ต้องลงไปหาเองเนาะ
โดย ถ้าอยากได้
ใช่ก็
เออ
ก็ลงไปเอาเด้อ
อยู่ปากช่องแดนหนาวบ่เจ้าว่า
แม่
แม่น อยู่ปากช่องแดนหนาว
อยู่พู้นน่ะสถานที่ท่องเที่ยวหลายน้องหลาเนาะ
อืม
แม่น หลาย
แล้วก็บอกฝาก FC เอื้อยแหน่นี่ถ้าว่าอยากไปเที่ยวปากช่องแดนหนาวมาหาน้องเด้อว่าสิบอกเพิ่นแหน่มีหยังแบบว่าอยากสิบอกเพิ่นเนาะว่าสิลัดเนาะบ่อนบ้านน้องหั้นนะมีหยังแหน่สถานที่ท่องเที่ยวหั้นนะ
ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวหั้นหลาย ถ้าว่าอยากไปนั้นมาหาน้องก็ได้เด้อ
โดย
<laughs> สิพาไปเที่ยว
<laughs> โดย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  อยากไปเที่ยวปากช่องแดนหนาวสามารถไปได้เพิ่นว่าต้องไปหาน้องเพิ่นก่อนเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวน้องหลาเนาะ
อืม
โดย
พาทางใดน้องเพิ่นเป็นถิ่นทางนั้นเนาะ
เออ แม่น
พาท่องเที่ยวได้ด้วยวิวมันคือสิงามหั้นแหละสำหรับหนุ่มๆที่มักท่องเที่ยวเนาะ
แม่นๆ แม่น
ไปเบิ่งบรรยากาศว่าไปเปลี่ยนบรรยากาศลองเบิ่งทุกคน
ทางน้องหล้าก็อยากไปเที่ยวอยู่บ่
อืม
ไปอยู่บ่ไปเที่ยว
ก็ไปบ่ค่อยได้ไปพอปานใด เพราะว่า ไปเลยเลยนะ
แบบได้ไปเรื่อยๆน้องหล้า
แบบ
ไปเรื่อยบ่
แต่ละปีก็ไปซุเทื่อแล้วแบบอยากไปยามใดก็ไปหั้นนะ
ไปดุ
เออเพราะเราอยู่แถวนั้นอยู่แล้วเนาะ
อื
แม่น เราอยู่แถวหั้นอยู่แล้ว
ม
อืม ว่าง่ายๆซะบ่สิลัดสิไปบ่เดือนสิเดือนหน้านี่
ว่าเด้อ
เนาะ
ก็คือเที่ยวแต่ในลาวนี่แม่นบ่ที่น้องเคยไปนะ
แม่น เที่ยวแต่ในลาว
อืม
แบบฝั่งไทยนี่เคยไปบ่ซะ
บ่ บ่ได้ไป
บ่เคยไปเที่ยวจักเทื่อถ้าเกิดว่าเพิ่นสนใจอยากพาน้องไปเปลี่ยนบรรยากาศฝั่งไทยไปเที่ยวอยู่บ้านเพิ่นไปได้อยู่บ่นี่กล้าไปบ่
กล้าไปอยู่ เพราะว่า ก็อยากไปอยู่นะ
อยากไปอยู่แม่นบ่
แม่น
ไปท่องไปเที่ยวเบิ่งเนาะ
<chuckles>
โดย
ว่าบ้านเพิ่นมีหยังแหน่การอยู่อาหารการกินก็คือกันบ่อยู่พี้เนาะ
ก็สามารถไปได้เนาะเพิ่นว่าเนาะ
โดย
เอ
โดย
อ
เป็นจั่งใดก็ติดตามไปทุกคนเนาะ
เอาง่ายๆเด้อเขาว่าสาวศิลัด เพราะว่า FC เฮาเนาะหรือว่าหนุ่มๆในแบบนี้หั้นนะเพิ่นเข้ามาเบิ่งแบบนี้นะส่วนหลายเพิ่นเป็นหนุ่มสูงวัย สาวเมยก็มีแนวสิฝากหนุ่มๆเนาะถ้าว่าหนุ่มใด มักกินกาแฟแบบนี้หั้นนะ กาแฟสดบ่แบบนี้หั้นนะมาลมกับผู้สาวเพิ่นเด้อเนาะเพราะว่าทางน้องบ้านของน้องเพิ่นปลูกหมากกาแฟโดยเฉพาะเลยน้องหล่ะเนาะ ทางน้องหล่ะบ่ได้ขายบ่ในเรือนแบบขายปั่นขายแบบนี้หั้นนะ
บ่ บ่ได้ขายแบบหั้น แบบขายเป็นหมาก เก็บมาแล้วก็ขายเลยบ่ได้
บ่ได้ตากบ่ตากบ่
บ่ บ่ได้ตาก เพราะว่าถ้าสิตากก็ต้องอิ้วก่อน
โอ้มันก็ต้องหลายขั้นตอนแม่นบ่แหละ
แม่น
ก็ถือว่าถ้าว่าหนุ่มเราแบบหนุ่มทางเราเนาะชาวศิลัดเนาะส่วนหลายเพิ่นสิมักกินกาฟงกาแฟแบบนี้ตอนเช้าแม่นสามารถมาหาน้องเพิ่นได้
กาแฟตอนเช้าแม่นบ่
มาเอากับเพิ่นแฮ่งดีสิได้ชวนกาแฟสิได้ดกเนาะ
อืม
<laughs> เอ้
เออส่วนการสั่งอาสาอีกเนาะทุกคน
ย และมีคำหนึ่งน้องหล่าเอื้อยอยากถามคืนเพราะว่าน้องหล่าเป็นหยังคือเว้าว่าบ่มั่นใจตัวเองแบบนี้หั้นนะ บ่มั่นใจตัวเองแบบนี้หั้นนะ <laughs> แบบบ่มั่นใจว่าเอ้ย บ่มั่นใจแบบว่าเออเขาสิมาฮักมามักแบบนี้สิเอ้ยสิได้เมืออยู่บ่แบบบ่มั่นใจแบบนี้หั้นนะเป็นหยังคือบ่มั่นใจเจ้าของงามปานนี้
ย้านผู้มีบ่มักเป็นเพราะหยัง
ย้านบ่ย้าน
ย้าน
ตัวเองขี้ดื้อบ่หรือว่าแนวใด
บ่ <laughs>
<chuckles>
ย้านแนวใดแหละ คือบ่มั่นใจเจ้าของงามปานนี้หั้นนะ
ก็บ่รู้คือกันแบบ บ่ได้ค่อยมั่นใจตัวเองหั้นนะ
โดยบ่มั่น
ย้าน ย้านเปิดไปแล้วบ่มีคนมาสนใจแนวนี้
แม่น
กับอีกย้านว่าย้านตัวเองนี่บ่เหมาะสมกับเพิ่นแนวนี้
โดย บ่มี แม่นแนวหั้นแหละ
โอ้
<laughs> บ่น้องหละเวเจ้าเบิ่งเด้อเจ้าเป็นตาแพงนะ เออเบิ่งแล้วบ่เบื่อ อ่ะง่ายๆเนาะสาวบ่ศิลัดเนาะ
โดย
เบิ่งแล้วบ่เบื่อเบิ่งแล้วมันแบบว่าเฮ็ดให้ยิ้ม อืม เอ้าเป็นหยังอะน่ะ เป็นอิหยังบัดนี้สิมาให้เอื้อยเบิ่งบ่ได้ใด
<laughs>
บ่ได้ไห้ <laughs>
<laughs> ย้านว่าให้ย้านบ่ให้ย้านบ่ได้ผู้บ่าวเมือบ่ได้เด้อเนาะ
ย้านว่า ย้านได้ผู้บ่าวจนว่าให้บ่
อืมก็ได้หั้นล่ะเอื้อยก็สิหาให้เนาะ
รอเบิ่งเนาะ รอเบิ่งมื้ออื่นมื้อนี้เนาะ
แม่น
มื้อนี้มื้ออื่นลองเบิ่งว่าสิมีผู้ใดทักเข้ามาบ่
ย้านแต่เจ้าขี้คร้านตอบอย่าบอกได้ว่าแจกข้อยพ้อข้อยเปิดใจพร้อม
พร้อมแจกพร้อมโสดอิหยังติพร้อมให้จีบบ่
เปิดพร้อมแจก พร้อมจีบเพิ่นทักมาถิ่มขึ้นมาตะโคนนี่ก็บ่เอาเนาะ
<laughs> เวลาเพิ่นทักมาเพิ่นเงียบฟึบบ่ตอบเพิ่นก็คือว่าแหละเนาะ
เออ มีคำถามหนึ่ง เอื้อยสิมีคำถามหนึ่ง ถ้าน้องหลาอยากเฮ็ดฟันบ่อยากดัดฟันบ่
อยาก
อยากดัดฟันแม่นบ่
แม่น
โอเค ดัดถาวรเนาะ
โดย
เดี๋ยวสิ <laughs> หัวดัดฟันให้
ผู้บ่าวที่เป็นแพทย์อัน สัตวแพทย์อันดัดฟันบ่
แม่น
โอ้
เป็นจั่งใดแบบบ่มั่นใจบ่เวลาเราหัวบ่ลองยิ้มยิ้มให้เอื้อยเบิ่งดู ยิ้ม <laughs> เออ มีแขนบ่แง่ทั้งสองข้าง งาม
ธรรมชาติบ่หรือว่าเอามาใส่
ธรรมศาสตร์
ธรรมชาติเลย
ถ้าว่าเอาเพชรใส่ให้งาม
อืม
ยิ้มงามใดยิ้มดูยิ้มให้เพิ่นเบิ่งดูนี่
<laughs>
ยิ้มนี่เนาะก็คือว่างาม
โดย
งาม เอื้อยก็ถามนั่นแหละ
อ่ะสิงามหรือขี้ร้ายก็มาเบิ่งว่าสิมีผู้บ่าวจักคนเข้ามาจีบเพิ่นทุกคนเนาะ
โดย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 
คือเพิ่นนี่บ่มั่นใจตัวเองอยู่แล้วตอนนี้เนาะ
โดยโดย
บ่เกินมื้อนี้มันดอกเจ้าสิมั่นใจในตัวเองว่าเออแบบเจ้านี่สิมีคนสนใจหลาย ก็คือว่าหั้นแหละเรื่องเนื้อคู่มันก็ต้องมีอยู่คนเดียวเนาะ
โดย
คู่ชีวิตแต่บ่รู้ว่าสิเป็นหนุ่มทางใดหรือว่าอายุหลายปานใด
เราต้องมั่นใจเจ้าของน้องล่ะ สิขี้ร้ายหรืองามมันอยู่ในใจเราเรามามั่นใจเจ้าของ เนาะ
โดย
งามอยู่แล้วเจ้าบ่เชื่อเอื้อยโลดเจ้าบ่ต้องเชื่อบ่ศิลัดเชื่อเอื้อยนี่ เออเอื้อยยังว่าเจ้างามเป็นตาแพงอีก อันนั้นทางสาวเมยกับบ่ศิลัดบ่ศิลัดมีหยังสิถามเพิ่น
ก็บ่มีเนาะก็สิได้ขอยุติจบคลิปไว้ส่ำนี้หั้นแหละ
โดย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 
ก็ลุ้นต่อไปว่าเนื้อคู่น้องเพิ่นสิเป็นคนทางใดสิไวหรือช้าเท่านั้นแหละเนาะ
แม่น
ก็เป็นกำลังใจให้ถ้าผู้ใดเข้ามาก็ขอให้มีแต่ความคิดที่ดีหรือว่าจริงใจเนาะมีใจรักแท้หั้นแหละ
แม่น
ถึงบ่ได้ชื่อเป็นแฟนก็เป็นพี่เป็นน้องกันก็ได้ทุกคนเนาะ
โดย แม่น
โดยมื้อนี้ก็บ่เว้าหยังหลายก็สิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
โดยสบายดี
อ่ะโดยสบายดี